สวัสดีครับพวกเราจากกลุ่มเสียงนำทางชีวิตดีๆสำหรับตอนนี้ผมพวกเราก็จะมาอธิบาย ถึงโค้ดที่เราได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ โดยคำสั่งแรกของเราก็คือ forever คำสั่งต่อมาก็คือ if motion detector at pin พี หนึ่ง detect motion ก็คือการติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ที่ พี หนึ่ง นะครับ เพื่อให้ตรวจจับสิ่งของว่าวัตถุที่ขวางหน้านะครับสำหรับ ถ้าเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ก็จะมีการเล่น play tone middle C for one beat นะครับก็คือเป็นการส่งเสียงเตือนเพื่อจะให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยจะได้รับรู้ถึงสิ่งของที่มีอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ จะมีการโชว์ เครื่องหมายตกใจนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นการแจ้งเตือนอีกรูปแบบนึงคือเป็นการแจ้งเตือนในรูปแบบภาพสำหรับคนนอกที่เห็นนะครับครับ แล้วก็ถ้าไม่ ถ้าไม่ถ้าไม่มีสิ่งของนะครับ ก็จะโชว์เป็นไอคอนยิ้ม แล้วก็เสียงทุกอย่างก็จะหยุดลงนะครับ ครับสำหรับ โค้ดของพวกเราก็ประมาณนี้นะครับ
โอ๊ยอะไรเนี่ยถอดมาดีกว่า
อุปกรณ์นี้จะช่วยให้ผู้พิการทางสายตาอำนวยสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยระบบเสียงที่แจ้งเตือนทำให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยได้รับรู้ถึงสิ่งของที่มีกีดขวางด้านหน้าครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาได้ระดับหนึ่งเลยครับ
ดิฉันนางสาว Ameena Daoh
ดิฉันนางสาวอัญญาเจ๊ฮะ
ผมนายสรวิทย์บรเหง
พบกับกลุ่ม
เสียงนำทาง
ชีวิตดีดี
และพวกเรามีสโลแกนชื่อว่า
โลกที่มืดมน
จะน่าอยู่ด้วย
เสียงไม้เท้าอัจฉริยะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ